สวัสดีกันด้วยนะครับ คลิปนี้ ผมจะมารีวิว เจ้า2ตัวนี้นะครับมากันพร้อมกัน2ตัวเลยครับคลิปนี้นะครับ ก็ เจ้า เขาเรียก รถขุดเจาะนะครับ เป็น เครนที่ขุดเจาะนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผม โฟกัสเข้าไปให้ดู รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ มันเอาไว้ทำอะไรก็เอาไว้ เจาะดินนะครับไว้เจาะดิน ตัวนี้จะเป็น หัวที่เอาไว้เจาะนะครับก็ ดันลงมาอย่างนี้นะครับ มัน ตัวใหญ่มากนะครับตัว หลุดเฟรมไปเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมจะพยายามให้เห็นแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณ ตัวนี้จะเป็นชุดของสลิงนะครับตัวดึง นี่นะครับ ก็ ห้องคนขับนี่เป็นกระจกนะครับใสๆนี่จะเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเหล็ก ยกเว้นเจ้าตัวนี้นะครับชุดเนี่ยที่เป็นพลาสติกนะครับ เป็นชุดก้านนี่นะครับ แท็ก ตัวนี้จะเป็นยางนะครับ แท็กก็หมุนได้ หมุนได้นะครับ จะมีกระบอกไฮดรอลิก2ตัวนะครับนี่ เทียบกับมือเลยนะครับ นี่สูงมากนะครับเป็นศอกเลยนะ ความสูงเป็นฟุตเลยนะครับ นี่เทียบไม้บรรทัด โอเค ดูอะไรต่อ เอวหมุนได้นะครับเอวหมุนได้เหมือนรถแมคโคร นะครับ ดู รายละเอียดของหัวเจาะเนี่ยนะครับ เป็นฟันนะครับนี่ ชุดพวกนี้ดัดงอได้นะครับดัดงอได้ นี่จะดึงลงมาได้ดึงขึ้นดึงลงแล้วสลิงมันก็จะ หดเข้าหดออกด้วยนะครับนี่ ส่วน ถ้าเราจะเล่นเราก็ มาหมุนตรงนี้นะครับเป็นสลิงที่จะ ดึงก้าน ชักขึ้นชักลงนะครับ เป็นโมเดลที่สมจริงนะครับ สมจริงเลยทีเดียวนะ ชุดพวกนี้ก็ งอได้หมดเลยนะครับเนี่ยงอได้หมดเลย เราจะดัดงอมาทางนี้ก็ได้เดี๋ยว ตัวนี้หมุนได้นะครับ จะเป็นเกลียวนะครับบิดเป็นเกลียว นี่ เจ๋งมากเลยนะฮะ ส่วน ตรงข้างหน้านี่นะครับ ข้างหน้านี่จะ เห็นไหมครับ นี่ มันจะเป็น กัน กระจกนะครับกันหินหล่นใส่นะครับ นี่ เป็นตะแกรงนะฮะโอ้โหทำได้อย่างละเอียดนะครับความ ถือว่าละเอียดดีนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ มีกระไดขึ้นด้วยนะครับ ตอนนี้ในบ้านเราก็เริ่มมีแล้วนะครับผม เห็นที่แถวๆสระบุรีนั่นแหละครับ แถวบายพาสออกโคราชตอนนี้ยังมีอยู่นะครับตอนนี้ ใครอยากไปดูของจริงนะครับ มาดูคันสีฟ้าบ้างนะครับ คันสีฟ้าก็ จะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกันเลยนะ แตกต่างกันที่สีแค่นั้นนะครับ ส่วนรายละเอียดปีกย่อยก็ เหมือนกันเลยนะครับ นี่ แตกต่างกันที่สี body แค่นั้นนะครับ ผมหมุนดูให้ หมุนให้ดูสักรอบหนึ่งนะครับ มันใหญ่หลุดกล้องผมไปเลยนะครับตอนนี้ โอเค นี่ซูมให้ดูกันชัดๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแนะนำกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็ผมมี คลิปรีวิวออกมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวสั่งของมาแล้วก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็สอบถามได้นะครับที่ ลิงก์ด้านล่างนะครับเป็น Facebook Fanpage แล้วก็ Facebook ของเล่นเนี่ยผมจะ อันไหนก็ได้ ใครที่จะสอบถามไปผมตอบตลอดนะครับ ไม่ว่าใครจะเป็นเด็กที่ชอบกวนผม ก็ตอบให้ครับตอบ แต่เขาสนใจจริงๆแต่ ไปซื้อที่ไหน เขาอยากดูอะไรประมาณนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่ากัน โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วก็ ฝากผลงานไปเรื่อยๆด้วยนะครับย้ำนะครับ <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าคลิปถัดๆไปนะครับ มาเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ